สวัสดีครับเพื่อนผมบาสนะครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่ช่องของผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวของครับเพื่อนๆเป็นพัดลมครับผมนี่เลย เห็นไหมนี่ครับผมพัดลมที่สายแคมปิ้งเนี่ยต้องมีครับผมชอบแน่ๆตัวนี้เพราะว่ามันที่จะสามารถเนี่ยส่ายได้ด้วยนะครับผมซึ่งพัดลมตัวที่ส่ายได้เนี่ยมันจะราคาประมาณสัก แพงหน่อย แต่อันนี้ราคาอยู่ที่ พูดได้ไหมอ่ะอ่ะบอกบอกเป็นแบงค์แล้วกันแบงค์แดงๆเจ็ดใบครับผม ประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้ดูนะครับผมเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าผมอ่านไม่รู้อ่านถูกไหมนะโซลิลี่ครับผมอ่ะโอเคหรืออีกเรียกเรียกชื่อหนึ่งว่า p10s ครับผมพัดลมตัวนี้ p10s แล้วเขาเนี่ยมีลำโพงในตัวส่ายได้แรงนะครับแรงตัวนี้แรงเลยว่ามีสี่เกียร์ อ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผมวันนี้จะมารีวิวกับเจ้ารถนิสสันมาร์ชตัวนี้นะครับผมจะ รีวิวในนี้เลยบรรยากาศธรรมชาติครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพัดลมตัวนี้เนี่ยมันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าพัดลมตัวนี้นะครับผมความใหญ่ความกว้างนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งมือหรือประมาณแปดนิ้วนะครับเพื่อนๆอ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปิดขึ้นมา อ่าพอเราเอาขึ้นมาแล้วนะครับผมเขาก็จะประมาณนี้ แล้วตัวล็อกตัวนี้เราก็จะสามารถล็อกอย่างนี้ได้นะครับผมก็หมุนตัวนี้ล็อกนะครับ อ่านี่ก็ปกติ สีที่เขาให้มานี่ก็จะเป็นสีขาวนะครับผมแล้วก็จะมีช่องใส่รีโมทอย่างนี้ให้ด้วยนะครับแถมมาด้วยอ่าเดี๋ยวจะรีวิวบอไอตัว body มันก่อนเลยนะครับผม body มันนี่ก็เป็นพลาสติกนะครับผมพลาสติกปกติ แล้วส่วนตัวแกนหมุนเนี่ยไอสำหรับรุ่น p10s ตัวนี้นะครับผมจะหมุนแค่แกนตรงนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว พี สิบ เนี่ยคือเขาเนี่ยจะหมุนทั้งฐานเลย อ่าแล้วรุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นตรงที่มีลำโพงมาในตัวด้วยนะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะครับ แล้วก็ให้รีโมทมาเดี๋ยวเราจะลองเปิดด้วยรีโมทกันดูนะครับผม อ่ากดครั้งแรกนะครับผม อ่าติดแล้ว แล้วเขาก็จะบอกแบตเตอรี่นะครับผมว่ามีทั้งหมดกี่ขีดนะครับผม แบตเตอรี่เนี่ยเต็มจะมีสี่ขีดนะครับผมแต่ตอนนี้มีอยู่ที่สามขีดนะครับผม นี่คือเบอร์หนึ่งนะครับเพื่อน อ่าในกล้องนี่หมุนช้ามากเลยนะแต่ใน ไอของจริงอ่ะคือมันมองไม่เห็นใบพัดแบบในกล้องเลยนะเดี๋ยวผมจะปรับไปเบอร์สามนะครับเอยเบอร์สี่นะครับ สอง สาม สี่ แรงมาก ผมไม่มีเครื่องวัดอะดิแต่ ถ้าเทียบกับพัดลมพวก เอส หนึ่งแปด พวกตัวที่เป็นตัวละ สองสามร้อย อย่างเงี้ย ไอตัวนี้ชนะขาดครับ อ่า แล้วก็ สามารถที่จะเปิดฟังเพลงบลูทูธได้ด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราลองส่ายดูก่อนเลย ปุ่มนี้ครับผมจะเอาไว้ส่าย นี่ เขาก็จะส่ายแบบนี้เห็นไหม เขาจะหมุนแค่แกนเพลาตรงนี้นะครับผม นี่ แล้วลมนี่ โอ้โห เพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมครับ เหมือนพัดลมใหญ่ อ่า ให้เพื่อนๆที่ลองใช้ตัวนี้ลองมาคอมเมนต์กันดูเลยนะครับผมว่ามันดีไม่ดีลองมาบอกเพื่อนๆกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ไอตัวนี้จะมีการตั้งเวลาด้วยนะครับผมสามารถตั้งได้สูงสุดนี่ สี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเปิดบลูทูธฟังเพลงได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเปิดบลูทูธให้ แต่ผมไม่มีมือถืออีกเครื่องเชื่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปที่ผมเชื่อมต่อบลูทูธของเจ้าตัวนี้ แล้วก็ลองฟังเสียงกันดูนะครับผม จะเป็นคลิปนี้นะครับ ไปดูกัน
ติดคุกตลอดชีวิต พวกเขาใช้เวลาคิดแผนแหกคุกนานถึง หกสิบห้า ปี วันนี้ผมจะมาเล่าหนังคุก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 อีกแล้วเรื่องนี้เลยครับ Life หนังเก่าเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ทำไมทั้งคู่ถึงต้องไปเข้าคุกแถมโดนโทษจำคุกตลอดชีวิต เรื่องราวมันเป็นยังไงมาฟังกัน ปีคศหนึ่งเก้าสามสอง ซึ่งเป็นค่ำคืนที่ทั้งสองคนเนี่ยมาเจอกันที่ร้านโดยบังเอิญนี่แหละครับ โดยเรเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้แล้วก็มาเที่ยว
อ่าครับผมนั่นแหละครับผมก็จะเป็นคลิปเสียงบลูทูธแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่วางโทรศัพท์ให้เราได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้จะมีแบตอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สามารถเปิดสูงสุดเบอร์สี่เนี่ย จะได้อยู่ที่ เจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับผมที่ผมได้ทดลองดูก็ถือว่านานอยู่นะครับผมแต่ถ้าเราเนี่ยเสียบ power bank ไปมันจะมีช่องชาร์จแบตใช่ไหมครับ เสียบ power bank ไปแล้วก็เปิดไปอย่างเงี้ยก็คือได้จนกว่าแบตจะหมดเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า และตอนนี้มันก็จะบอกขีดแบตเตอรี่นะครับผม มีสองขีดอย่างนี้นะครับ อ่า เบอร์สี่ มีสองขีด อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เวลาเราจะปิดแล้วก็กดสองครั้ง ครั้งแรกมันจะบอกเบอร์นะครับ ครั้งที่สองจะปิดอย่างนี้ แล้วแกนเพลาตัวนี้ค่อยจะขยับได้นะครับผม ถ้าตอนที่เรายังไม่ปิดตัวนี้จะขยับไม่ได้นะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็พับเก็บแบบนี้ง่ายมาก พับเก็บมือเดียวจะได้ไหมเนี่ย อ่า มือเดียวก็ทำได้นะครับ ส่วนช่องชาร์จแบตเตอรี่ของเขานี่นะครับผมจะเป็น สายชาร์จแบบ ไมโคร ยู เอส บี นะครับผมก็คือสายชาร์จซัมซุง รุ่นเดิมๆทั่วไปนะครับเพื่อนๆ ใครที่สนใจตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม อ่า ตัวนี้ ถือว่าสายแคมปิ้งเนี่ย น่าจะต้องมีเลยเลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนสำหรับใครที่สนใจพัดลมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผมเพื่อนๆก็ไปจิ้มลิงก์แล้วก็ จัดการซื้อกันเอาเองนะครับผมแต่ของเนี่ยบอกเลยว่ารุ่นนี้ หมดง่ายมากเลยนะครับผมแล้วก็กว่าจะมานี่นานเหมือนกันถ้าเพื่อนๆอยากซื้อไว้ก็ ซื้อไว้ติดรถสักตัวก็ดีนะครับผมคุ้มมากๆเลยผมว่าเนี่ยผมมีพัดลมอยู่ประมาณสี่ตัวนะผมปลื้มตัวนี้สุดแล้วเพราะว่ามันสามารถส่ายได้แล้วมันก็มีลำโพงไง ส่ายได้นี่คือเราก็สามารถเผื่อแผ่ให้คนด้านข้างได้ด้วยครับผมแล้วก็มีลำโพงเนี่ยลำโพงเขาไม่ได้ดังเกินไปนะครับผม แต่แต่ลำโพง ที่ว่าเปิดสุดเนี่ยมันจะเสียงแตกๆนะครับผม ส่วนข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะครับผมเวลาที่เราวางนะครับถ้าถ้าเราวางเอียงอย่างเงี้ยวางพื้นพื้นที่มันไม่เรียบมันเอียงหน่อยแล้วเปิดสายนะครับผมเจ้าตัวนี้มันจะหมุนได้ไม่สุดครับมันจะหมุนได้ไม่สุดหมุนไปแป๊บหนึ่งก็มันจะสะดุดแล้วมันก็ค้างอย่างนั้นแหละแล้วมันก็ค่อยหมุนกลับมาเนี่ยแหละข้อเสียมัน ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบตัวนี้ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับผม อ่า คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ